สำหรับตรงนี้นะครับก็เป็นยอดเงินที่เราถอนไปเมื่อกี้นะครับผมในส่วนของเว็บไซต์นะครับ coinbit.fun นะครับผม 2,300 ไลท์โตชินะครับผมก็เข้ามาเรียบร้อยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการนะครับหาเงิน CrypTo ฟรีนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวนะครับผมสำหรับใครที่ชอบในเรื่องของการหาเหรียญ CrypTo ฟรีอยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูช่องทางการหาเงินฟรีกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับวันนี้ก็มีช่องทางใหม่มาแนะนำนะครับผมสามารถทำเงินได้จริงนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับเราจะต้องมีกระเป๋าในการรับเหรียญ CrypTo กันก่อนนะครับสำหรับกระเป๋าที่ผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยไปสมัครก่อนเลยนะครับก็คือกระเป๋า FaucetPay นะครับเพราะว่ามันจำเป็นต้องใช้กระเป๋านี้ในการรับเหรียญ CrypTo นะครับไม่สามารถใช้ Coinbase Bitkub Satangpo Binance หรือว่า Zipmex Bitazza ได้ในการรับเหรียญนะครับจะต้องเป็น FaucetPay เท่านั้นในการรับเหรียญ CrypTo จากเว็บไซต์นี้นะครับผมโอเคนะครับใครยังไม่ได้สมัครก็ไปสมัครกันได้เนาะขั้นตอนวิธีการสมัครกระเป๋านะครับจะอยู่ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับผมตอนนี้นะครับผมก็ถือเหรียญ CrypTo นะครับตามนี้เลยนะครับผมที่ผมถืออยู่ในกระเป๋า FaucetPay นะครับก็รวมเป็นเงินดอลลาร์อยู่ที่ประมาณ 292.67 ดอลลาร์นะครับ1ดอลลาร์เนี่ยเป็นเงินกี่บาทนะครับผมอันนี้ผมใช้ Google แปลงค่า USD นะครับ1ดอลลาร์เนี่ยเท่ากับ 33.26 บาทไทยนะครับผมเดี๋ยวผมจะคำนวณให้ดูว่ายอดดอลลาร์ที่ผมมีอยู่เนี่ยเป็นเงินกี่บาททั้งหมดนะผมก็คัดลอกมานะครับวางลงในช่องนี้นะครับผมอันนี้ก็เป็นยอดเงินที่ผมมีอยู่นะครับผม 9,733.33 บาทไทยนะครับผมอันนี้ก็ได้จากการทำฟรีมาเรื่อยๆนะครับผมสำหรับตรงนี้นะครับผมไม่มีการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับทำฟรีนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำกันเลยนะครับสำหรับเว็บไซต์ที่ผมจะมาแนะนำวันนี้นะครับผมมีชื่อว่า Coinbit Faucet นะครับผมก็สามารถทำฟรีได้ทั้งมือถือ Android iOS และก็คอมพิวเตอร์นะครับลิงก์การสมัครนะครับจะอยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมจะปักหมุดลิงก์การสมัครไว้ให้นะครับในส่วนของเว็บไซต์นี้นะครับผมจะเป็นในส่วนของการเคลม Faucet นะครับแก้ short link นะครับดูเว็บโฆษณานะครับผมแล้วก็ทำภารกิจนะครับในส่วนของความสำเร็จเนาะ ก๊อกน้ำอัตโนมัตินะครับผมลูกเต๋านะฮะระดับนะครับแล้วก็อันดับเนาะในส่วนของการใช้งานนะครับเหรียญ CrypTo นะครับหรือว่าสกุลเงินของ CrypTo เนี่ยก็จะมีตามนี้เลยนะครับ BNB Litecoin Dogecoin Digibyte Tron นะครับ Bitcoin Solana USDT FEY นะครับแล้วก็ Ethereum นะครับผมนี่แล้วก็มี Shiba Inu ด้วยเนาะที่จะใช้ในส่วนของกระเป๋า Coinbase ในการรับนะครับผมสำหรับวิธีการสมัครนะครับก็ให้เรากดลงทะเบียนตรงนี้ได้เลยนะครับมันจะมีคำว่าเข้าสู่ระบบแล้วก็ลงทะเบียนนะครับกดเข้าไปนะสำหรับวิธีการสมัครนะครับให้เรากรอกอีเมลนะครับผมลงไปในช่องแรกนะครับช่องที่2เนี่ยตั้งเป็นชื่อเล่นนะครับผมชื่อเล่นตัวพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็ก แล้วก็ตัวเลขนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมจากนั้นก็ตั้งรหัสผ่านนะครับอย่างน้อย 8 ตัวขึ้นไปนะครับจะเป็นภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กตัวเลขแล้วก็เครื่องหมายดอกจันสี่เหลี่ยมด้วยก็ได้นะครับทั้ง2ช่องให้เหมือนกันจากนั้นก็เลื่อนลงมานะครับแก้ captcha นะครับแล้วก็กดลงทะเบียนได้เลยนะครับพอเราลงทะเบียนเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเด้งเข้าสู่ระบบให้เลยนะครับพอเราเข้าสู่ระบบเสร็จแล้วนะครับผมให้เราไปที่อีเมลของเรานะครับผมจะได้รับในส่วนของอีเมลการแจ้งเตือนการยืนยันการสมัครนะครับตรงคำว่า Coinbit Faucet นะครับตรงนี้กดเข้าไปนะจากนั้นเนี่ยก็ให้เรากด confirm email address นะครับเพื่อที่จะทำการยืนยันการสมัครนะครับผมโอเคนะครับผมเมื่อเราเข้าสู่หน้าเว็บมาแล้วนะครับก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับในส่วนของหน้าเว็บไซต์เนาะสำหรับหน้าแรกตรงนี้นะครับก็จะแสดงนะครับในส่วนของยอดโทเค็นหรือว่าคะแนนในเว็บที่จะเอาไว้ใช้ในการแลกเปลี่ยนเป็นเหรียญคริปโตนะครับสำหรับการถอนเงินนะครับผมก็เลื่อนลงมาในหน้าแรกตรงนี้เลยนะครับก็จะมีช่องทางการถอนเงินให้เรานะครับเราก็สามารถถอนเงินได้เลยนะครับในส่วนของสกุลเงินคริปโตที่เราต้องการอยากจะเก็บเหรียญหรือว่ารับเหรียญนั้นนะครับจะเป็น BNB Litecoin Dogecoin Digibyte Tron Bitcoin USDT Solana Ethereum นะครับผมก็อยู่ที่เรานะครับสามารถใช้กระเป๋าอื่นได้ไหมในการรับเหรียญคริปโตตรงนี้นะครับก็เขา fix ไว้เลยนะครับหรือว่ากำหนดไว้ก็คือ FaucetPay นะครับไม่สามารถใช้กระเป๋าอื่นได้ยกเว้นในส่วนของชิบะนะครับใช้ Coinbase นะครับในการรับนะครับผมขั้นต่ำสำหรับการถอนเงินนะครับคุณจะต้องมีขั้นต่ำอยู่ที่50 โทเค็นเนาะ50 โทเค็นนะครับตรงไหนหน้านี่ตรงนี้นะครับ50 โทเค็นหรือว่าประมาณ50 คะแนนในการแลกเปลี่ยนนะครับในส่วนของเงินคริปโตนะครับทำแป๊บเดียวก็ได้แลกแล้วนะในส่วนของเว็บนี้นะครับขั้นต่ำเท่ากันทุกเหรียญนะเท่ากันนะครับจะมีแค่ Bitcoin นะครับที่ 1,000 โทเค็นเนาะ Ethereum 500 นะครับผมที่เหลือก็เป็น 50 นะครับชิบะนะครับ 2,500 นะในการถอนไปที่ Coinbase นะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำคะแนนกันนะครับเมนูด้านซ้ายมือนะครับจะมีแผงควบคุมนะครับการอ้างอิงเนาะสำหรับการอ้างอิงตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับตรงนี้เลยนะครับจะมีลิงก์อยู่เราสามารถไปเชิญเพื่อนต่อได้นะครับจะได้ทั้งหมด 75% ของรายได้ของเพื่อนนั่นเองนะครับลองไปแนะนำเพื่อนดูได้นะครับต่อไปเป็น leaderboard นะครับ leaderboard ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของอันดับนะฮะถ้ามีคนใช้งานเยอะเขาก็จะได้รับโทเค็นไปนะครับต่อไปนะครับผมรายได้นะครับผมการหารายได้เนาะเมนูความสำเร็จที่เป็นรูปถ้วยรางวัลตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการทำภารกิจนะครับโดยการแก้ short link 30 ครั้งนะครับถ้าทำครบเราได้รับ100โทเค็นเนาะแล้วก็บวกสายฟ้า40นะครับต่อไปดูโฆษณา PTC 35 รายการนะครับผมเราก็จะได้รับอีก100โทเค็นบวกสายฟ้านะครับหรือว่าพลังงานเนี่ยอีก50นะต่อไปนะครับผมเมนูลูกเต๋านะครับลูกเต๋าตรงนี้จะเป็นเหมือนกับเกมเดิมพันนี่ผมข้ามเลยนะครับผมไม่แนะนำให้เล่นนะฮะต่อไปนะครับผมก๊อกน้ำอัตโนมัตินะครับตรงนี้เนี่ยคุณจะต้องมีพลังงานก่อนเนาะถึงจะเข้ามาใช้งานได้ถ้าใครทำไปแล้วเนี่ยมันขึ้น Error แบบนี้นะครับให้เราทำการย้อนกลับหรือว่ากด refresh นะครับผมมันจะขึ้นหน้าเว็บเหมือนเดิมนะครับก๊อกน้ำอัตโนมัตินะครับก็ต้องมีพลังงานในการเล่นนะต่อไปนะครับผม Faucet นะครับแบบใช้มือเนาะที่เป็นรูปก๊อกน้ำนะครับผมตรงนี้นะครับจะเป็นการเคลมเหรียญคะแนนหรือว่าโทเค็นนะครับครั้งละ25โทเค็นนะครับผมเคลมได้ 10,000 ครั้งต่อวันนะครับผม 10,000 ครั้งต่อวันนะครับ ครั้งละ 5 นาทีนะครับผมครั้งละ 5 นาทีเนาะตรงนี้เขามีเวลาบอกวิธีการทำนะครับ ดูในกรอบสีเหลืองตรงนี้นะครับผมจะมีข้อความภาษาอังกฤษนะครับ ให้เราเลือกตามที่เขากำหนดนะครับ อันนี้นะครับผมแล้วก็อันนี้นะครับ แล้วก็แก้ captcha ให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็กดรับรางวัลของคุณนะ เสร็จเรียบร้อยนะครับ วิธีการทำก็ประมาณนี้นะครับ กดตกลงไปเนาะอันนี้เว็บมันล่มนะเราก็ย้อนกลับนะครับผมอันนี้เราได้รับเรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับผมลิงก์สั้นนะครับสำหรับลิงก์สั้นเนี่ยจะเป็นในส่วนของการแก้ short link นะครับผมมีทั้งหมด 22 ลิงก์นะครับคะแนนที่เราจะได้ 1,110 คะแนนนะครับผมพลังงาน 78 นะครับผมวิธีการทำก็ให้เรากดเรียกร้องนะครับผมกดเข้าไปเลยนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยจะมีเวลานับถอยหลังตรงนี้นะเห็นไหมเหลือเวลาอีก 10 วิ 9 วินะครับผมเราก็ต้องรอเวลาตรงนี้ให้ครบก่อนนะครับถ้าเวลาครบแล้วเนี่ยมันมีเมนูอะไรให้เรากดเราก็ลองดูก่อนนะครับเนี่ยกดต่อไปนะครับแล้วก็กดคุณกำลังอยู่ในขั้นตอน1/2นะกดเข้าไป ถ้าขึ้นโฆษณาแบบนี้ให้เรากากบาทปิดไปนะครับผมจากนั้นนะครับผมก็ให้เรารอเวลาอีก 15 วินาทีนะครับก็ทำเหมือนกับขั้นตอนแรกเมื่อกี้เลยนะครับผมโอเคนะครับผมก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับเขาให้เรารอเวลา 7 วินาทีนะครับผมเราก็รอให้ครบนะครับจากนั้นก็กดรับลิงก์ด้านล่างนะครับผมนี่มันจะมีรับลิงก์นะแล้วก็กดไปโอเคนะครับเสร็จเรียบร้อยเราได้รับมาที่ 75 โทเค็นนะกดตกลงนะครับการทำ short link เว็บนี้ผมมองว่าทำง่ายนะบางอันก็อาจจะยากนะครับบางอันง่ายนะครับผมลองทำดูนะครับต่อไปนะครับผมรูปเมาส์นะครับ PTC นะครับที่เป็นการคลิกเว็บโฆษณานะครับตรงนี้เนี่ยจะได้โทเค็นทั้งหมด 505 โทเค็นนะทั้งหมด 36 เว็บไซต์นะครับผมแต่ละวันเนี่ยอาจจะมีไม่เท่ากันทุกวันนะครับวิธีการทำเราก็กดเข้าไปในหน้าเว็บเลยนะครับตรงคำว่าไปนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับด้านบนเนี่ยมันจะมีเวลานับถอยหลังเนาะให้เราดูแล้วก็แก้ captcha นะครับผมกดตรวจสอบนะครับมันก็จะเด้งขึ้นหน้าเว็บโฆษณานะครับผมให้เรากากบาทปิดไปนะนี่ครับเราได้รับมาที่15โทเค็นนะครับกดตกลงนะครับแค่นี้นะครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วในส่วนของวิธีการทำนะครับต่อไปนะครับผมเมนูงานนะครับงานนะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการโปรโมทหรือว่าการแนะนำเพื่อนเนาะถ้าเราแนะนำเพื่อนต่อนะครับหรือว่ามีการทำเป็นคลิปวิดีโอเราก็สามารถมาส่งตรงนี้ได้นะครับอย่างเช่นลง YouTube นะครับเราก็มาส่งแล้วเราก็อาจจะลุ้นรับในส่วนของ 25,000 โทเค็นนะครับหรือว่าจะเป็นการติดตามและรีทวิตของเว็บไซต์นะครับผมเราก็สามารถมาพิสูจน์การทำได้นะครับผมตรงนี้เลยนะครับต่อไปนะครับผมจะทำการถอนเงินให้ดูเนาะเพราะว่าผมก็ได้ทดลองทำดูละนะครับใช้เวลาทำประมาณ 10 นาทีนะครับไม่นานนะวิธีการถอนนะครับก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับผมในส่วนของหน้าแผงควบคุมเนาะหน้าแรกนะครับเหรียญที่เราต้องการถอนเราจะถอนเหรียญอะไรเราก็เลือกเลยนะครับเพราะว่าขั้นต่ำการถอนเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ50นะประมาณ50ในการถอนเนาะถ้าเป็น Bitcoin นี่ก็อาจจะสูงหน่อยนะครับผมแนะนำจะถอนเหรียญก็แนะนำให้ถอนแบบขั้นต่ำก่อนแล้วกันนะเพื่อเช็คว่าเว็บไซต์เนี่ยมันจ่ายหรือว่าไม่จ่ายนะครับผมจะถอนเป็น Litecoin นะให้เราไปที่กระเป๋า FaucetPay นะครับกดไปที่เงินฝากหรือว่า Deposit นะกดเข้าไปจากนั้นก็หาคำว่า Litecoin LTC นะครับตรงนี้จะมีลิงก์การใช้ในการรับเงินนะกดเข้าไปนะจากนั้นนะครับผมเลื่อนลงมานะครับตรงนี้จะมีในส่วนของโทเค็นที่เราทำไว้นะครับ 115 โทเค็นนะครับจะได้ Litecoin ประมาณ 2,300 ไลท์โตชินะครับแล้วก็วางกระเป๋าลงไปตรงช่องนี้นะครับผมแล้วก็กดถอนได้เลยนะโอเคนะครับถ้าขึ้นแบบนี้คือถอนได้ถูกต้องนะครับเรียบร้อยนะครับผมเงินเข้ากระเป๋าของเราแน่นอนนะครับแต่ว่าถ้าถอนไปแล้วเนี่ยมันแจ้งว่า Faucet ไม่เพียงพอสำหรับธุรกรรมนี้ให้เราเปลี่ยนเป็นเหรียญอื่นแทนนะครับเพราะว่าเหรียญนั้นอาจจะหมดนะครับผมไปดูที่กระเป๋านะครับกด refresh หน้าหนึ่งนะครับผมกด refresh ตรงหน้าหลักนะแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับผมสำหรับตรงนี้นะครับก็เป็นยอดเงินที่เราถอนไปเมื่อกี้นะครับผมในส่วนของเว็บไซต์นะครับ coinbit.fun นะครับผม 2,300 ไลท์โตชินะครับผมก็เข้ามาเรียบร้อยนะครับกดถอนปุ๊บเงินเข้าเลยนะไม่ต้องรอนานนะครับผมเว็บนี้จ่ายเงินจริงแน่นอนนะครับใครที่สนใจนะครับก็ลองไปสมัครใช้งานดูได้นะครับทำแล้วได้เงินจริงแน่นอนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ